คุณสุภชัยต่อเนื่องไปดูเรื่องของสมาคมเช่าซื้อ
ครับ
ผวาเกณฑ์สบค
อืม
ขออภัยสคบสบคนี้ไม่มีแล้วสคบนะฮะสมาคมคุ้มครองผู้บริโภค
<laughs> ครับ ครับ
อ่ะเป็นยังไงครับ
ครับก็เนื่องจากว่าเกณฑ์ดังกล่าวนะครับล่าสุดนะฮะทางนายกสมาคมเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ไทยนะครับก็มีการประเมินเกณฑ์ของการควบคุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีผลต่อในเรื่องของ สินเชื่อของในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับโดยประเมินนะครับว่า ตัวของเกณฑ์ของสคบเนี่ยฮะจะมีการประกาศนะฮะ ประมาณสักวันที่6ถึง7ก็คือวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาออกมาก็จะกระทบต่อการปล่อยสินเชื่อและก็ยอดขายรถทั้งระบบลงประมาณสัก 20-30% อันนี้ในแง่ของ กลุ่มของในสมาคมเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับมองว่าไอ้เกณฑ์ตัวนี้จะทำให้ ยอดการปล่อยสินเชื่อและก็ยอดขายของรถจักรยานยนต์เนี่ยลดลงนะครับจากประเด็นตรงนี้ฮะบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยครับมีการประเมินนะครับว่าเป็นผลลบต่อผู้ประกอบการสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับ ที่จะทำให้ยอดการปล่อยสินเชื่อลดลงและก็ทำให้สินเชื่อมีการขยายตัวต่ำกว่าเป้านะครับจากเกณฑ์การควบคุมการปล่อยสินเชื่ออย่างเข้มงวดขึ้นนะครับมีการระบุไว้เหมือนกันนะครับหุ้นที่ น่าจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้นะครับก็มี7หุ้นด้วยกันนะครับ1ก็คือทิติกรจำกัดมหาชนหรือว่า TK 2ก็คือ Next Capital นะครับหรือว่า NCAP นะครับ3ก็คือ S11 เนี่ยนะครับกรุ๊ปหรือว่า S11 นะครับ4ก็คือศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะครับหรือว่าสวัสดิ์นะครับแล้วก็ตัวมีของตัวของ S-Tap นะครับหรือว่าศรีสวัสดิ์แคปิตอล1969 แล้วก็จะมีเมืองไทยแคปิตอลหรือว่า MTC แล้วก็ทิ้งท้ายที่ Micro Leasing หรือว่าหุ้นไมโครนั่นเองอันนี้ก็จะได้รับผลกระทบในเชิงของการควบคุม เพดานอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ
ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการสำรวจจากโครงสร้างทางธุรกิจ
ใช่
ของแต่ละผู้ประกอบการที่ได้กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
7 เจ้าใช่ไหมฮะ
อ่า
อย่างไรก็ตามมองในมุมกลับเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเอาในกลุ่ม Finance แต่เป็นคนละตลาดคนละธุรกิจกันนะฮะแต่อยู่ในกลุ่ม Finance เหมือนกัน
ครับ
ก็ให้น้ำหนักการลงทุนไปที่ ตัวของซิงเกอร์ประเทศไทยคุณสุภชัยฮะ
ครับ
แนะนำซื้อนะฮะด้วยราคาเป้าหมายอยู่ที่52 บาท
อืม
ก็คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันนะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับ 32% ขณะที่โนมุระพัฒนสินนะครับก็แนะนำว่าเป็นโอกาสลงทุน
อืม ครับ
ในหุ้นที่จะไม่ได้รับผลกระทบหนึ่งในนั้นเนี่ยคือซิงเกอร์
อืม ครับ
แต่ราคาอาจจะปรับลดลงมาเนื่องจากว่าถูกนำไปผูกโยงในฐานะของกลุ่ม Finance เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะ ก็ราคาถูกกดดันลงมาก็เป็นโอกาสในการซื้อได้นะฮะเนื่องจากว่าตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยซิงเกอร์จะไม่ได้รับผลกระทบ
อืม
เช่นเดียวกับหุ้นเงินติดล้อ
ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าในแง่ของพอร์ตการสินเชื่อต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะอย่างของซิงเกอร์เนี่ยเขาไม่มีเช่าซื้อเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในเรียนติดล้อเองส่วนใหญ่จะหนักไปทางสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมากกว่านะครับ
แล้วก็ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะเมื่อครู่ สคบผมบอกว่าเป็นสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคกราบขออภัย
อ่า ครับอืม
ไปสับสนคือไม่ได้สับสนมันปนกันไงเพราะมันมีสมาคมธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์
ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
นะฮะสคบคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ใช่นะครับ